ก่อนเฮียดุดุเลยเลยนี่
อื้อหือปนปนบ่าวมืดเข้าครัวปนกบนะครับมาพี่น้องมาแล้วหาเองทำเองนักเลงพอ
ฮะบ่มีสัญญา
หมามืดบอก
อ่ะถ้าไปกินโคตรโคตรนะพวกมืดบ่จะที่
จัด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 ้
โอ ปลาไทยบ้าน อันไปที่ท่ากินจ้าบ่เคยกินบ่
ซิมซิมซิมจำน้ำได้อยู่จำน้ำได้อยู่
ซิมซิม จำน้ำ
เขาฟิล์มมา
มันมันเฮ็ดแซ่บได้มันน่ะ
โอ้มือเฮ็ดดีแล้ว
อืม
เจ็บเบิดถ้าบ่ขี้คร้าน
แซ่บ แซ่บโอ้ก็กินแกงปลาอิ่มแล้ว หมอเอ้ย
เจ้าบ่ค่อยเว้าให้ข้อย
โอ้ผมใส่แต่เช้าเลยกับแอน
คือร้อนตู่เลยแม่ใหญ่นี่
แกงปลา มาอย่าข้านมันว่าเว้าใส่กันแล้วบ่ข้านก็กินปลาอิ่มแล้วพี่ปลาแห้งก็มี
ข้อยบ่ได้เว้าให้เจ้าเลย
อืม
เจ้าคือร้อนโต
ร้อนนั่นล่ะเนาะนั่น
เฮ็ดแซ่บเบิดข้อยว่าน่ะ ถ้าบ่ขี้คร้าน
พวกเขาห้ามเพิ่นเหลืองมาเพื่อๆนะ
ย่างไปเบิ่งก็ถือกล้องไปถ่ายเจ้าก็ได้
พวกเขาบ่ให้ท้ายนะเขาไปอันนั้น
อื้อ ข้อยบ่ให้ถ่ายเจ้าคือถ่ายซั้นน่ะ
อันนั้นมันของกัน
ยาชีมาเอาแม่นี่ยาเจ้าดีนะ
เขาเอาของมาแจกหั้นน่ะ
นั่นล่ะแต่ก็ว่าทุ่มมันสิไปเอาอยู่นี่
ข่อยบ่กินเด้ยา
เอาลงให้กันแน่แต่พ่อจะเอาไปถิ่มให้ตูแน่เนาะ
อันนี้ห้า
พ่อหัวน่ะ
จากคุณแสงดาวอน
ผักยังไงมืด
เหลืออีกเจ็ดอันละบัดนี้
ผักแพรวบ่
ครับแก้ว
อืมใส่ผักแพรวผักแพรวนั่นแหละ
อีกเจ็ดอันละบัดนี้ ไปหาป้าแต๋นเลยไปหาป้าแต๋นเด้อ
นั่นไม่เอาได้เมื่อนานหรอก
ว่าให้ได้เอาเลยเจ็ดอันน่ะนะ
เอาพ่อจะเอาไปถิ่มให้
อีกเจ็ดอัน ไปหามา
เรื่องบ้าอะไรกันครับนี่
ป้าออกมาแล้ว ไปหามา
ได้แล้วเหรอเป็น
อ๋อมันรู้เวลาอีก
มืดโทรเอิ้นบ่
ได้อยู่ได้อยู่
อีกเจ็ดอันว่าเอามาให้คอยเอาตาหาน้องติดแทนถามว่าไม่
มืดโทรนำบ่
นี่ครับ
โทรนำเพิ่นบ่
บ่ครับ
พอดีเลยเนี่ยอืม
แก้ว แก้วอะไร
ไอ้อันไอ้อันถามว่า
เรื่องอะไรแก้วเรา
อีกเจ็ดอันไปแล้ว
ซื้อนาฬิการ้านใดเจ้ <laughs> เอาเพิ่นสิไปข้างนอกนี่น่ะ
อื้อเราจะกินอีกวะ
แล้วก็ว่างสายก็ได้เมื่อกี้นี่พี่แขกก็ว่าไหนก็เลย
คือรู้เวลา
อย่าลืม
คือรู้เวลา
ไปถือการกับพื้น เอามาโปะไปแล้วกันพื้นมันพ้นหัว
อ่านมันบ่นี่คือรู้ไปไปไหน
ยังแล้ว
โอเคพาหมอไปพาหมอไปหาหมา
หาหมาไปหาหมอ
เดี๋ยวเอามาเฮอเดี๋ยวพี่จิต
ไปหยัง
ไปตอนนี้บ่
เออไปหยัง
ไปบ่ไปสั่น
มึงเสียหยัง
เปิดพุ่นกบกำลังแล้ว
ไม่ได้
กินป่นกบบ่ปะ
อ้าว
อืมเต็ม
ไปไปเอาหมาขึ้นรถไปกัน
อ่าป้าซิมนะซิม
ไม่กินข้าวแล้วเหรออ่าไปก็บ่ายสองสิบห้าเวลาได้บ่
เจ้าไปใครบ้าเนี่ย
อาบน้ำหมาหาหมาไปหาหมอ
เอาหมาไปหาหมอ
เออ
จะถามตัวทันดิ
ทำโซนให้นมให้แล้วแต่ว่า เดี๋ยวจะบอกนะ
คอยคว้าซาแบบตัวไล่เสือ
ไล่เสือหยัง
คอยคว้าซาคอยคว้าซา
หูก็มู
มีมาละปะ
คอยคว้าซา
อยากมันตายแต่ถ้าเลี้ยง
บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
ถ้าเลี้ยงก้อนหันก็ยังตาย
คอย คอยสิเอามันไปบ้านน่ะนะคอยสิเอามันอาบน้ำดีๆเลย
ท่านถามแม่ พ่อแม่มันอาชีพป้าน่ะอาก็มันถ้าคือบ่อยมันเหลือสะ
มันมันไปของมันเอง มันไม่ได้ตาย
แน่
มันไปของมันเอง
มันไปสายมันไม่ได้ตาย
มันไป
มึงมาถ่ายคลิปให้เบิ่งแสดงว่ามันตาย
ไป ไปทั่วทีปทั่วแดน
เออ
อ่า
แมน
มันจิบปากว่าถ้าเขาแดน
ตอนนี้มันมีอยู่สองโตอยู่เพื่อนน่ะ
อ่ะนั่นนั่น
หมาเลี้ยงจะกลับมาเฮือนตัว
เออ มันมีสองโตอยู่เพื่อนน่ะเออคน
จะไปเท่าไหร่ อันนี้ป้อนไม่กบน่ะมันอิ่มก่อนเลย
ให้คอยซะให้คอยซะโอ้มันคือสั่นแต่วะ
มาถ่ายเจ้าไฟอยู่นี่
เอ้ากล้องข่อยมันคือสั่นเมืองเมืองเมือง
โฟกัสโฟกัส
มันร้อน มันร้อนโฟกัสอืม
มันโฟกัส
เอ้ากล้องข่อยมันคือสั่นวะ
พัดพักให้มาม่วนจานหนึ่งสุภโบอยู่บดแม่กินหน่อยนึงลูกว่ะ
อ่า
กินง่ายอยู่ง่ายดูนะ
แกงเฮ็ดนั่นเด้แกงเฮ็ดนี่นะ
จะสรุปจะจะจะให้ข่อยป่ะนี่
นะคะกินป้นโกนะบ่มืด
หืม
สรุปแล้วจะให้ข่อยป่ะนี่บ่ให้ข่อยรักเอานะ
มันก็ มันหมากันตัวเดียวสีดำเนี่ย
เออ ก็ตัวนั่นแหละข่อยจะเอา
เอา
แค่
ตัวนั้น
แล้วชิดจะเอาให้ได้เลยหมาสีดำ
ไม่ตัวเดียวก็สิหายแรงเรียกอ้วนแล้ว ป๊อกัน
ข่อยสิรักเอานะจะสิให้บ่ให้
เจรจากันแล้ว
นี่ข่อยรักเอาฮอตนมไปพร้อมนี่
ยายาบ่นม
ว่าอันนี้อันนี้มันก็ถามว่าจะให้ไหมมันจะเอาเลย
อะไร
นู่น
เออเออไปถามมันจะขายต่อป่ะ
อหย่าง
ประตู
นั่นน่ะขอบขอบ
ไปเหยียบลูกกันกูถามแล้วกัน
ของเพิ่นเด้อชิดต้องถามเพิ่นก่อนเด้อ
มึงทาราคำตอบเลย เอาไปใส่ได้ต่อไปคุณ
เออ
ผมตอบนั่นเลยแบบนี้นะ
เออ
เอาอย่าละ
เอาไปใส่งานต่อไปติจากจำไหนบัตรที่นี่
เออ อืม
โอ้
โครงการหาโครงการ
โครงการเพิ่น
อืม
กันเสียไว้เฮ็ดมุงกันยุ่งให้หมา
อืม เออ
แก้วแก้ว
เออ แจ๋วแจ๋ว
ก็หมาก็สำคัญกว่าเท่า
คอยเอาไปซะเถอะนะ
หืม
คอยเอาไปซะเถอะนะคอยเอามาเอาเจ้าเอานี่ไปคอยเอามาก็ได้
ทั้งหมาทั้งรวดแต่มันก็ไปบ่ได้หรอก
มึงแล้วไปเบื่อเลยกูหากินโดนเลยเด้
เอา
หาหาเข้าไปดิ
มืดเอ้ย ก็รอกิน
หาเข้าไปดิ
อ่าน่าจะครบแปดนาทีนะ
ดูว่ามืดกำลังทำกับข้าว
โอเค
มืดไม่รู้ว่าชิดรอกินแล้วเนี่ย
บอกว่าถ่ายห้าแปดนาที
อ๋อ
มาพัดผักไหอร่อยมากแม่
เมนูนี้
อู้จานผัดพัดไม่ไม่หน่อยนะพวกนี้กินคนไหน
เออ
จานอะไรต้องดูเสียอยู่อ่ะ
อ่า
ผัดบรอกโคลีบอกเมื่อวานน่ะ
เออผัดผัก
อืม
มด
ผัดผักรวมมิตรอ่า
อ้ากินไปกินไป กินไปกินไป
อืม
กินอกไก่เขาบอกไม่ผัดไปอกไก่
อ๋อ
แซ่บเด้อผัดน้ำมันหอยป่ะป้า
อืม
ผัดใส่น้ำมันหมู
เอาออกมาให้มันกินจะบอกอกไก่นะให้ว่าลูกกี้กิน
กินแล้ว
เสริมกล้ามเนื้อ
อยู่บ่
ข้าวต้มมีสองอกอยู่
โปรตีน โปรตีน
ฮะต้มเธอบักโลกี
เออ นั่นแหละเอาออกมาให้มันหรอบอก
อืม เนี่ย
กินแต้เสาพูน
เออมันกิน
ดู
อืม
ข้าวหลายอยู่เนาะ
มาลุ้นกันนะคะว่าป้าจะกินหมดไหมหนูเยอะมาก
อกไก่
อืม
ไว้ข้าวต้มไว้สี่อัน
มันบอก
เฮ้ยเมื่อคืนนี้ในการเฮ้ยเมื่อเช้านี้
เออเอาเข้ามา
แล้วต้มใหม่แค่สองอัน
อืม FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะป้ากินข้าวเยอะมากเลยดู
สิอิ่มก่อนละบักมืด เวลาถาพูดเปียกก่อนให้เขาไปก่อน
กบมีสองขาซื้อๆบอก
เจ้าเจ้าครบแปดไหม
ฮะ
เจ้าครบแปดไหม
ย่านย่านกูอยากกินน้ำน่ะกบมีสองขาบอกบ่มีแต่มันหน่อยบอก
ยังบ่ครบเลย
ฮะ
อย่าหากันไป
บ่แม่นว่าญาติ
ปนกบปนกบ
ก่อน
จะกินน้ำมันญาติไอ้
ปนกบ
ให้ครบแปดนาทีกันยังมั้ง
คนแกอีแปดหนึ่ง
อืม เนี่ย
ขาโต้ยป่ะ
พ่อครัวพ่อครัว
อาตุ้ย
หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนั่นขออันพี่ยูโรอยู่ เราบ่ให้ครับ
มันเป็นสั่งแล้วอุ้ยอุ้ยไอ้แอนทายลูกเบิ่งชูมือชูมือ
เออ เออ
อืม น่ารักเนาะ
อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วก็มันสิให้เนาะ
เราบอกว่า ค่อยค่อยจะบินกลับไทยแล้วจะจะรักหมาค่อย
อ่ามาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้วปนกบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น้องเราอยู่หน้าหรอบอก น้องเรามามาหรอบอก
โอ้ยผักข้างบ้านเลยนะนะ
จัดไป
นี่เลยอะ
อร่อย
มาเออเราสิมาเดิน
อืม
น้องแกน้องแก
อะไรนะพี่แอนพูดว่าอะไรนะ
หืม
อะไรข้างบ้าน
ผักนะผักนะที่บ้านข้างบ้านป้าก็มีเนี่ยผักนี่นะ
อะไร
เขาเรียกผักอะไร
ไม่รู้เนี่ยผักอะไรนะ
ตูมน้ำมาตูมน้ำใบมะตูม
ในประตูเหรอ
มะตูม
ซาอู ตูมน้ำซาอุ
อ่ะมาตูมซาอุเออใช่มาตูมซาอุ
บ้านบ้านเขาเอิญพักเองก่อน
สะเดาซาอุ
โมเมน
กินกับลาบงัว
เออกินกระลาบแซ่บๆเลย
ลุงมักแท้เนี่ย
ซาอุซาอุอะไรแบบแต่เอิญมาตูมน้ำ
ถ้าเออตัวมาตอนนี้ไอ้ก็ถ้าได้กล้ากินหรอกว่าไอ้ครบแปดนาทีที่กันนะเมื่อ
ป้า.